เกียร์ออโต้คันนี้ค่ะคันนี้ลูกค้ามั่นใจไม่แท้นะ ลูกค้ามาวิ่งมา 2,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะคันนี้ลูกค้ามีออโต้ Safety Care Plus ให้นะกุญแจมีให้ 2 ดอกค่ะ ลูกค้า ไมล์น้อยนะคะรถเกรดเอเลยนะราคาเปิด 650,000 บาท
เชิญค่ะ
เปิดราคาเลยไหม650,000
เปิดมาได้เลยค่ะออนไลน์
ออนไลน์มาก่อนแล้วค่ะสุตา bid ต่อได้เลยลูกค้า ได้มากกว่านี้เชิญเลยนะ ไมล์น้อยลูกค้ารถ 22.24 เรายึดตามปีจดทะเบียนนะคะ ได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ สุตา bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้า ตอนนี้ราคาอยู่ที่668ราคามากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้670,000บาทราคาไปแล้วค่ะ670,000ราคาไปแล้วได้มากกว่านี้ค่ะ72ราคาไปแล้วค่ะ672,000 4,000ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อ78ราคาไปแล้วค่ะ678ราคา80ราคาไปแล้วค่ะ680,000ราคาไปแล้วมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ682 84ราคาไปแล้วค่ะ684,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ688ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ได้เลยนะ692,000ราคา มากกว่านี้ bid ต่อได้เลย696ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อก็8ราคาเป็น700,000บาทไหมสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ700,000บาทขอบคุณค่ะ2,000ราคาไปแล้วค่ะ702,000ราคาไปแล้วสู้ต่อ bid ได้เลยค่ะ4,000ราคาไปแล้วค่ะ704,000ราคามากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้าสู้ต่อ bid ต่อ6,000ราคาไปแล้วค่ะ706,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะที่ร้านยกได้นะ706,000ออนไลน์ราคา8,000ราคาไปแล้วค่ะ708,000ราคาไปแล้ว10,000ราคาไปแล้วค่ะ701,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ712,000ราคาไปแล้วค่ะ712,000ราคาได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ712,000 712,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
714,000ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ราคาได้เลย716ราคาไปแล้วค่ะ18ราคาไปแล้วค่ะ20ราคาไปแล้วค่ะ720,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่าเฉลยค่ะ720,000นะ2,000ราคาไปแล้วค่ะ724,000ราคาไปแล้วค่ะ724ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะได้มากกว่าเฉลยค่ะ726ราคาไปแล้วค่ะ28ราคาไปแล้วค่ะ728ราคา30ไหม30ราคาไปแล้วค่ะ32ราคาไปแล้วค่ะ732ราคาไปแล้วได้มากกว่าเฉลยค่ะ732,000ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้4,006ราคาไปแล้วค่ะ736แล้วนะได้มากกว่าเฉลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้ค่ะ740 42ราคาไปแล้วค่ะ742,000ราคาได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลย744ราคาไปแล้วค่ะ744,000ราคา6,000ราคาไปแล้วค่ะ8,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ750,000ไหมสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ750,000ราคาไปแล้วค่ะ750,000บาทราคามากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ752,000ราคา752,000สู้ต่อ bid ต่อได้เลย752,000ราคา50ราคาไปแล้วค่ะ754,000ได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ754,000 6,000ราคาไปแล้วค่ะ8,000ราคาไปแล้วค่ะ60ไหมสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ758แล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ758,000แล้วค่ะ758,000 758,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
60ราคาไปแล้วค่ะ762,000ราคาไปแล้วค่ะ762,000 762,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
764ราคาไปแล้วค่ะ764,000 6,000ราคาไปแล้วค่ะ766ราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ766,000อะไรนะ68ราคาไปแล้วค่ะ770ราคาไปแล้วค่ะ707,000บาท707,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
772ราคา4,000ราคาไปแล้วค่ะ774,000นะ774,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
774,000นับสอง 776 778ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ
นับสอง
bid ต่อได้เลยค่ะ778ราคา80ราคาไปแล้วค่ะ700,000บาทราคาไปแล้ว82ราคาไปแล้วค่ะ782,000นะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ782,000 782,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
784ราคาไปแล้วค่ะ6,000ราคาไปแล้วค่ะ786ราคา8,000ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ788ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ788ราคา738นับหนึ่ง 790,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
หนึ่
bid ต่อได้เลยค่ะ792,000แล้วค่ะ792,000 792,000นับหนึ่ง792,000นับสอง79496แล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ796,000ราคาก็800,000บาทแล้วค่ะไปแล้วค่ะได้มากกว่า800,000บาทเชิญเลยนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ800,000บาท800,000บาทนับหนึ่ง800,000บาทนับสอง800,000บาทออนไลน์นะ3078นะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ802,000ราคาไปแล้วค่ะ802,000 802,000นับหนึ่ง802,000นับสอง802,000 4,000ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ราคาได้เลย804,000นับหนึ่ง804,000นับสอง806,000ราคาไปแล้ว806,000 806,000นับหนึ่ง808,000ราคาไปแล้วค่ะ808,000นับหนึ่ง808,000นับสอง808,000บาทออนไลน์นะ301,000ราคาไปแล้วค่ะ801,000ราคาไปแล้ว801,000บาท801,000นับหนึ่ง801,000นับสอง812,000ราคาไปแล้วค่ะ814,000ราคาไปแล้ว814,000 814,000นับหนึ่ง814,000นับสอง814,000นับ6,000ราคาไปแล้วค่ะ8,020แล้วค่ะ802,000ราคาไปแล้วสู้ต่อ bid ต่อได้เลย802,000นับหนึ่ง802,000นับสอง820,000ออนไลน์นะ3078 2,000ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลย822,000ราคาไปแล้วค่ะ822,000นับหนึ่ง822,000นับสอง824ราคาไปแล้วมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ824,000 824,000นับหนึ่ง824,000นับสอง824,000ออนไลน์นะ3078 6,000ราคาไปแล้วค่ะ82628ราคาไปแล้วค่ะ828ราคาไปแล้ว828,000นับหนึ่ง828,000นับสอง828,000ออนไลน์นะ3078 30ราคาไปแล้วค่ะ830,000บาท830,000นับหนึ่ง830,000นับสอง803,000ออนไลน์นะ32ราคาไปแล้วค่ะ832,000 832,000นับหนึ่ง832,000นับสอง832,000บาทที่ออนไลน์30588ค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลย832,000บาท นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 832,000 บาท 30588 30588ราคา832,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ